สวัสดีค่ะทุกคน พบกับบัวอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมสวนหย่อมหน้าบ้านค่ะ ปลูกหญ้ามาเลเซียนะคะ เพิ่งปลูกได้ประมาณยังไม่ถึงเดือนนะคะ หญ้าเริ่มเขียวแล้วค่ะ เป็นสวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ บัวก็จะเอาต้นจิกนา ที่อุบลเขาเรียกว่าต้นกระโดนน้ำนะคะ มาปลูกไว้ กะว่าจะเอาไว้เป็นร่มหน้าบ้าน เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นผักติ้วนะคะ สงสัยจะโดนน้ำเยอะ ไม่ค่อยขึ้น ต้นนี้ผักเม็กค่ะ ผักเม็ก กำลังจะโตนะคะ กะว่าจะทำเป็นสวนหย่อมให้มีร่ม เอาต้นไม้ป่ามาปลูกไว้ เนี่ยค่ะ หญ้ากำลังงามเลย หญ้ามาเลเซียนะคะ ปลูกง่ายมากเลย ไม่ถึงเดือน ข้างๆก็จะเป็นบอนสีจ้า สวัสดียามเย็นทุกคนนะคะ พามาชมสวนหย่อมหน้าบ้าน สนามหญ้า หญ้ามาเลเซียแล้วก็บอนสีจ้า อันนี้บอนสีนะคะ บอนสีมีหลายพันธุ์ กำลังสวย เนี่ยค่ะ สนามหญ้าหนึ่งเดือนนะคะ ประมาณหนึ่งเดือน กำลังงาม ปลูกไว้จะได้สดชื่นนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ เผื่อเพื่อนๆสนใจลองเอาไปปลูกดูนะคะ ช่วยให้อากาศเย็นลง บรรยากาศดีขึ้นจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ